Welcome to Dayoff และคาเฟ่นะคะ และคลิปนี้นะคะ เราจะไปกันที่ Philadelphia นั่นเอง ตอนนี้เรามาปลอมตัวนะคะ เป็นแฟนคลับ arsenal แล้วก็เราก็ จะเห็นแบบในเมืองตรง
We both know those moments when all your worries hit again and eat your time, time.
ด้านนั้นนะคะ น่าจะเป็น แบบว่าวิวเมืองนะ คะ
So let's just pretend that it'll work out in the end and turn out
แต่ห้องเมื่อ กี้คือแบบ ว่าแค่เห็น ก็หลอนแล้วจริง หลอนจริง
fine.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะก็อยู่กับ Dayoff และคาเฟ่อีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้เรานะคะอยู่กันที่ Philadelphia นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเอ่อเมืองเมืองหนึ่งใน ยู เอส เอ นะคะ เราก็จะมา take vacation กันทั้งหมด สาม วันด้วยกันนะคะ มาดูกิจกรรมที่เราจะทำในช่วง สาม วันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมแบบ slow life นะคะ ก็ไม่ได้ทำกิจกรรมเยอะนะคะ ก็ไปทำกิจกรรมบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราพักกันอยู่ที่ Sonder นะคะ Ovation นะคะ ซึ่งมันจะเป็นเออเป็นโรงแรมเนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นโรงแรมที่สวยอยู่นะ ก็แนะนำให้มาพักที่นี่นะคะ ก็จะมีแบบว่า สอง ห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้อง และอีกอันนึงก็จะเป็นห้องน้ำนอก มีทั้งหมด สอง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มันจะมีตรงกลางด้วยนะ ใครที่แบบว่าซื้อของมาทำกินเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้นะคะ มันจะมีแบบโซนตรงกลาง ก็คือโซนที่ให้ทำเรียกว่าอะไร ให้ทำกับข้าวกินได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีแบบที่นั่งเล่นโซฟงโซฟาทีวีนะคะ ใหญ่เลยอะ ใหญ่โตเวอร์วังอยู่นะคะ ก็มาพักที่นี่กันได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมที่เราจะทำใน สองสาม วันนี้นะคะ มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวในระหว่างที่เรารอเพื่อนอาบน้ำแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวที่ชั้นแปดของโรงแรมนะคะ เพราะเขาบอกว่าวิวมันสวยมาก ก็คือมันจะเป็นวิวเมือง Philadelphia นั่นแหละ มันต้องมีรหัสออกนะคะ ไปค่ะ ยังไม่มีใครเลย ว้าว นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบที่นั่งชมวิว ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ข้างบนก็คือว่าเราจะอยู่ประมาณชั้นแบบเจ็ดชั้นแปดนะ วิวมันจะไม่ค่อยสูงมาก แต่เราก็จะเห็นแบบว่าเมืองนะคะ แบบว่าตึกต่างๆที่มันแบบเล็กกว่าเรา หมายถึงว่าต่ำกว่าเราอะไรประมาณนี้ค่ะ ข้างบนก็คืออากาศดีนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นแบบในเมืองตรงด้านนั้นนะคะ น่าจะเป็นแบบว่าวิวเมืองนะคะวิวเมือง แล้วก็จะมีแบบโรงแรมที่อยู่ข้างเรา เพราะว่าโรงแรมเราเนี่ยจะตั้งอยู่ในเขตที่มันอยู่ใกล้แบบว่าตรงเซ็นทรัลของเขานะคะ ตรงกลางของเขานะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตรงนี้ ไปเนี่ยเห็นไหมมันจะมีจัตุรัสอยู่ตรงเนี้ย คนจัตุรัสมันจะอยู่ตรงนี้เห็นปะ ตรงนี้มันเป็นตรงกลางเนี่ยมันเป็นจัตุรัสที่จะมีแบบว่าหอนาฬิกาอยู่ตรงเมืองตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าจะเข้าไปในเมืองก็คือง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็คือสามารถเดินไปได้จากโรงแรมนะคะ ก็คือเดินเข้าไปในเมืองได้เลย นี่ฉันจะให้ดูอันนี้นะคะ ชอบบ้านตรงนี้เหมือนกันนะ ก็คือเหมือนที่ Philadelphia เขาก็เน้นทำ rooftop กันหรือเปล่า เพราะว่าจากที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือมองไปแบบโรงแรมข้างๆ หรืออะไรเงี้ย ก็คือมี rooftop กันหมดนะคะ สวยอยู่ ค่ะอันนี้ก็ได้เวลาไป grab กาแฟกันนิดนึงเนาะ อันนี้เรา search ไปนะคะ เราจะไปกันที่ร้าน Supima Coffee นะคะ ก็จะอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมเรานะคะ ก็เดินไปได้นะคะ ร้านนี้ก็จะมีขายตั้งแต่กาแฟ ชาเขียวเลยนะคะ สดใหม่ทุกอันค่ะ
นี้สอง
แล้วก็ที่สำคัญเลยที่เราเลือก search ไปร้านนี้นะคะ
เอาปะ
เป็นเพราะว่าเพื่อนเพื่อนอะอยากดูเครื่องทำกาแฟ เพราะว่าเครื่องทำกาแฟสวยมาก อ่า อันนี้ก็คือว่าสั่งเป็นครัวซองช็อกโกแลตมานะคะ แล้วก็กะตอนแรกก็กะว่าจะเผื่อเพื่อนแหละแต่กินไปกินมากินหมดแล้วนะคะ อันนี้เราก็อยู่ที่ข้างๆร้านนะคะ ก็เผื่อว่าใครอยากจะมานั่งข้างร้านเขาก็จะมีที่นั่งให้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่ามินิมอลน่ารักน่ารักมาได้ ตอนนี้แก๊งเชียร์บอลของเราแวะกินข้าวกันก่อนนะคะ ที่ร้านอะไรนะร้านชื่ออะไร
รัชดาไทยแอลลาคริสแอน
เออประมาณนั้น
Yes อยากได้พริกป่นไหม ฟ้าเป็นลูกน้อง
เดินเข้าสนามกันนะคะ ตอนนี้สนามใหญ่มาก ไปค่ะ
ไม่แล้วไฟเขียวมึงจะมาวิ่งข้ามอย่างนี้ไม่ได้ เขาเอาเก้าอี้มานั่งรอกันเลยเหรอ
ซึ่งนะคะเราก็ขับรถมาก่อนงานเริ่มประมาณสองชั่วโมงนะงานน่ะมันจะเริ่มประมาณทุ่มครึ่งกว่านะคะแต่เราก็คือขับรถมาประมาณสี่โมงบอกเลยว่าคนเยอะมากนะคะทุกคนต้องเผื่อเวลาไว้นะคะแล้วเวลามาดูบอลเนี่ยเพื่อนเราบอกว่าคือห้ามเอามาเลยพวกกระเป๋าเล็กๆเนี่ยก็คือถ้าเอามาเขาจะให้ฝากนะคะดังนั้นอ่ะจะให้เอามาแค่ของที่มันพกพาได้ใส่กระเป๋ากางเกงเราได้นะคะจะเป็นโทรศัพท์มือถือบัตรกุญแจรถอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเพื่อง่ายต่อการเข้าชมนั่นเองนะคะ ก็ให้เตรียมกันมาประมาณนี้เนาะ
Clear bags only, no outside beverages. You may take it. No flag.
Thank you.
ตอนนี้เรามาปลอมตัวนะคะ เป็นแฟนคลับ arsenal เรียกปลอมตัวเพราะว่าเราไม่ได้เป็นแฟนฟุตบอลเลย แต่วันนี้ว่าเพื่อนเราเป็นแฟนฟุตบอลนะแล้วก็เรามาเชียร์ฟุตบอลกันในวันนี้นะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ในท่ามกลางบรรยากาศผู้คนมากมาย นะคะ แล้วก็มันจะมีแมตช์ประมาณทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเราเราเข้าตอนทุ่มหนึ่ง เสื้อหน่อยเมื่อกี้ไปสัมภาษณ์มาโชว์เสื้อให้กล้องหนูหน่อยนะคะ เอออันนี้เขาเรียกเสื้ออะไรนะขออีกรอบ
เสื้อเยือน
เสื้อทีมเยือนเลิศมาก สวยงามตอบคำถามแป๊บเดียวได้
เธอให้ไซส์ M
L
ก็วันนี้นะคะเรามาดูการแข่งขันฟุตบอลระหว่าง arsenal กับ liverpool นะคะ วันนี้ใครจะชนะ แต่ว่าเรามาเชียร์ arsenal เราก็ต้องไปก่อนว่าวันนี้ arsenal จะชนะนะคะ ไปจ้าอนุญาตเดินข้างหน้าทุกคน เราจะได้เห็นทุกคน ใน vlog ของหนู มันเข้าอีกแล้ว สองศูนย์แล้ว ไม่ใช่ฝั่งเรา
มาดูที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยจบการแข่งขันไปแล้วนะคะ ก็คือเราแพ้ ตะบามสองหนึ่ง ว้าวบรรยากาศดีมาก โอ้โห ใช่จริงเลยจริง สวัสดีค่ะทุกคน มาเที่ยวเขาบอกว่ามันเป็นคุกที่มันสามารถเดินชมได้เดินเยี่ยมชมได้นะคะ อยู่ที่ Philadelphia เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง ไหนชื่ออะไรคือเรามาแบบเราไม่รู้อะไรเลย ชื่ออะไร ไหน
Eastern State
East Eastern State
Penitentiary ไงอ่านยากมาก
ไออีกสิไอสักทีหนึ่งสิ
ฉันนึกว่าเนี่ย
อีกสักทีหนึ่ง
Eastern State Penitentiary
เออ ไป อันเนี้ยแหละที่เพนซิลเวเนียไปค่ะ ไปดูกัน so นี่นะคะเขาก็แจก หูฟังมาให้เราฟังประวัติแหละ แต่ไม่รู้จะฟังออกหรือเปล่า เราขออนุญาต จอด จอดแป๊บนึงได้ไหม
นี่ใส่ทางนี้ค่ะ
อ่ะเราพร้อมละ เรามีอุปกรณ์แล้วเนี่ยคือเขาจะแจกมาตรงทางเข้านะคะทุกคน ที่เหมือนในหนังเลยอ่ะ เหมือนในหนังชอบดูหนังแหกโค้ง
หนังแบบหนังผีฝรั่ง
ไปค่ะ โอ้ยหนังผีตกลงหนังยังไงกันแน่ เขาบอกว่าเรือนจำที่นะคะ ก็คือเรือนจำที่ เป็นระบบ Pennsylvania System ก็คือการขังแบบขังเดี่ยว ทุกคนจะมีห้องส่วนตัวเลยและในห้องอ่ะมันก็จะมีแบบว่าห้องน้ำในตัว แล้วเขาก็จะมีเวลาที่แบบว่าเออหนึ่งชั่วโมงไปออกกำลังกาย หนึ่งชั่วโมงอ่านหนังสือหรืออะไรประมาณนี้ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องใช้เวลาร่วม แบบว่าใช้เวลากับตัวเองอ่ะยังไม่ได้คุยกับใครเลย ซึ่งมันแตกต่างจากระบบนิวยอร์กซึ่งเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าคือระบบนิวยอร์กมันคือการขังแบบ ก็คือขังมันขังเดี่ยวแหละ แต่มันจะมีเวลาให้แบบไปเจอพบปะพูดคุยกับคนอื่นบ้างอะไรประมาณนี้ซึ่งที่เนี่ยก็เป็นระบบที่มันแบบว่าไม่ไม่เหมือนคนอื่น แล้วพอเขาเชื่อว่าระบบเนี้ยดีที่มันจะสามารถฟื้นฟูจิตใจของผู้ต้องขังได้ดีที่สุดแล้วประมาณนี้ ก็คือ มันโล่งโปร่ง มากๆเลยนะคะ สองข้างทางเราเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าที่ขังเดี่ยวนั่นแหละ ที่พักอาศัยเออมันจะมีเลข number ด้วยนะอยู่ตรงเนี้ยให้ดูเป็นห้องที่มันยังมีเลขเหลืออยู่ ปุ๊บนี่ หกสองหกห้องห้องหนึ่งอ่ะมันค่อนข้างใหญ่อยู่นะมันแบบ ค่อนข้างใหญ่โตเลยแล้วระบบส้วมอ่ะมันไม่ใช่ส้วมแบบส้วมซึมนะเป็นส้วมแบบนั่งได้ด้วยนะเออ มันค่อนข้างทันสมัยอยู่ สำหรับเรานะเราคิดว่าเออมันค่อนข้างสมัยมันอยู่ได้นะเอาจริงมันไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะคะ มันไม่ได้แบบ อยู่ยากลำบากอะไรขนาดนั้นเนาะ คือทุกคนคือจังหวะเนี้ยคือแบบมันเหมือนในหนังเลยเว้ยก็คือ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เนี่ยมันมีบันไดด้วยอ่ะ มันมีบันไดนะคะแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนก็น่าจะเป็นแบบว่าที่พัก ของนักโทษอะไรประมาณเนี้ยนะอันนี้เขากั้นไม่ให้เข้านะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาเปิดให้ขึ้นได้นะมันจะเป็นบันไดเหมือนเมื่อกี้แหละเราจะลองขึ้นดูนะ สภาพ ตอนนี้ก็คือโอดิโออดิโอไม่ฟังแล้วนะดูรูปอย่างเดียว ยังไงดีเฮ้ย มันได้ feel อยู่นะมันได้ feel เลยอะ คือทุกคนถ้าเราดูจาก map อะพื้นที่ที่ตรงเนี้ยตอนนี้เรากำลังอยู่ตรงแบบจุดกึ่งกลางของเขาที่มันมีแบบว่า cell block ก็คือที่พักของนักโทษอะมันแบ่งออกเป็นขาๆไปอะไรเงี้ยคือตอนนี้เรายืนอยู่จุดตรงกลางนะคะ ลืมบอกไป Audio เนี่ย มันก็จะหน้าตาอย่างนี้นะคะ อ่ะ ผิดฝั่งหน้าตามันเป็นประมาณนี้ แล้วก็เวลาเราเดินไปแล้วเราเจอป้ายอ่ะ เราก็ดูว่ามันเป็น number อะไร ถ้าเราเจอเลขสี่ก็กดสี่ แล้วก็กด play ทีเนี้ยมันก็จะเป็นเสียงภาคภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ก็ไปแปลกันเอง ถ้าไม่อยากฟังก็ปิดแล้วเดิน ถ่ายรูปถ่ายรูปไป ประมาณนั้น อันนี้ที่เราเดินผ่านมา เข้าไปดูในนี้ดีกว่านะคะ ก็คือตรง greenhouse เนี่ยค่ะว่าก็เมื่อกี้ฟังฟังมาไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่า แต่ว่ามันก็เป็นที่ prep นะที่คุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นที่แบบฝึก skill ของนักโทษอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนตรงเนี้ย เออ มันมีดอกไม้ด้วยแหละ แต่คิดว่ามันน่าจะแบบไม่ได้ถูกกันบำรุงรักษาเขาก็เลยน่าจะเอาออกไป มันก็เลยเป็นแบบมาห้องห้องร้างๆอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แต่ว่าสวยอยู่นะคะ ไปต่อจ้า ไปเลย เดี๋ยวเราลองเดินรอบดีกว่านะคะ รอบๆเราอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นแบบว่ากำแพงสูงมากเธอ กำแพงฉันว่าสูงแบบ กี่เมตรวะเนี่ย <laughs> กำแพงฉันไม่รู้ว่ามันสูงเท่าไหร่ แต่ฉันว่ามันสูงแบบเกินสี่เมตรห้าเมตรไปเลยอ่ะ เธอถ้าเกิดใครดูแบบ Prison Break นะ feel นั้นว่าแบบว่าเวลาพระเอกเนี่ย มันจะข้ามกำแพงเนี่ย มันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่อะไรยังไง แบบว่ามันต้องใช้วิธีการไหนแก อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือห้องที่เราออกมานะ ข้างในเนี้ยมันเป็นที่พักหมดเลย มันจะเป็นพวกแบบว่าที่พักเมื่อกี้เราเดินออกมาแล้ว ซึ่งตรงไอ้ที่พักอันเนี้ยมันก็จะไปรวมกันจากจุดกลางเมื่อกี้ที่เราเดินไปนะคะ เดี๋ยวเราเดินลองเดินไปต่อนะคะ เราดู track นี้บ้างดีกว่า เดี๋ยวลองเข้า ดัตโรนะคะ เดี๋ยวลองเข้าอันนี้ดีกว่า แท็ก
ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่พักของนักโทษที่มีปัญหาทางด้านจิตนะคะ โดยที่เขาเนี่ยจะใช้ดนตรีนะคะที่เขาเปิดอยู่เนี่ยในการบำบัดนักโทษ
ก็คือห้องนี้มันเป็นห้องที่บอกว่ารวบรวมนะคะ ห้าสิบ portrait ก็คือ ห้าสิบ รูปวาดสำหรับคนที่ถูกฆ่า ที่ ที่ถูกนักโทษที่นี่ฆ่านะคะ เขาก็จะรวบรวมตรงนี้ แต่เราคิดว่าคนที่อยู่ที่เนี่ย คนที่เขาขึ้นรูปตรงนี้น่าจะเป็นบุคคลดังในสมัยก่อน คนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองเขา ก็เลยเป็นแบบคดีดังในอดีตอะไรเงี้ย ใช่ เขาเลยอาจจะมีการบันทึกไว้นะคะ
แล้วขนลุกเลย
ไอ ห้องนี้เป็นยังไง ไหนเล่า
เข้าไปดูเราต้องเข้าไปดูเอง
ห้องนี้ แรงมาก หลอนยังไง ไหนดูสิ อุ้ย เชี่ยหลอนจริงว่ะ มันให้แบบบรรยากาศแบบหลอนมากอะเก็บไว้ เก็บไว้
เอาไป เดินไปดิ
พี่ต้องเดินเข้าไปด้วยเหรอ
เข้าไปแล้ว
พี่หนูกลัวเลยอะ <laughs> พี่พาหนูมาบ้านผีสิงปะเนี่ย เฮ้ย แรงมากแล้วดูจับหลังแล้วทำไมเธอจับหลังทำไมก่อน
เพราะเมื่อกี้เรามันแรงแล้วแบบเสียงมันดังมากเลยอะ
เธอจับหลังแล้วทำไม แรงมาก ตอนแรกดูมาดูคุกตอนแรกตอนนี้นึกว่ามาอยู่บ้านผีสิงแรงมากค่ะแม่ ตอนถูกต้องเลยอันเนี้ยถูกต้อง
มันคืออะไร
ไม่คือก่อนหน้าที่จะเข้าอันเนี้ยไหนมาดูซิมันคือ cell block สิบสี่ใช่ปะ
ใช่
คือเขาบอกว่าถ้าทั้งหมดตรงเนี้ยที่ที่มันเฮี้ยนที่สุดอะเฮี้ยนที่สุดอะมันคือตรงเนี้ยแหละ
อ่านก่อน
<laughs> ไม่ มันต้องไปอ่านข้างใน มันเขียนไว้เนี่ย ไม่กล้าเข้าไปใหม่เลยอะเนี่ย Many people argue that if ghosts exist they might be found here เห็นไหม ก็ว่าแล้วจังหวะมันได้จริงๆเราว่าเราไปที่อื่นดีกว่า
แล้ว
<laughs> ตอนนี้
คนรู้
ตอนนี้ตอนกลางวันก็เธอเห็นไหมพี่ยังบอกขนลุกเลย เห็นไหมมันเฮี้ยนน่ะ เขาบอกแล้วมันเฮี้ยนตรงเนี้ยขออนุญาตไปนะคะ ขออนุญาตไม่เข้า แต่ที่นี่เดินแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกแบบอึดอัดขนาดนั้นนะ มันก็ดูโล่งๆนะคิดว่า
ไปห้องเมื่อกี้ค่ะ อยากรู้สึกอึดอัดเชิญห้องเมื่อกี้ค่ะ
<laughs> แต่ แต่ห้องเมื่อกี้คือแบบว่าแค่เห็นก็หลอนแล้วจริง หลอนจริง ตรงเนี้ยน่าจะเป็นแบบเนี่ยที่เล่น
อืม
backyard ของจริง เราก็เข้ามาอยู่ในห้องที่มันมีโอนิโอเนาะ เดินมาเจอป้ายเมื่อกี้บอกเลย คนอย่างเรา say yes to all แรงมาก ห้องนั้นคือมากลางคืนไม่ได้นี่ขนาดตอนกลางวันตอนแดดจ้า ฉันยังแบบไม่กล้าเข้าเลย แล้วยังไงดันหลัง
เยอะ แล้วทำยังไงรู้ไหม
<laughs> ก็คือ พี่ก็คือดันหลังเลยคาเฟ่เข้าก่อนสิคาเฟ่เข้าคาเฟ่ก็กลัวเหมือนกันสภาพ
พี่เข้าไปแล้วรอบนึงแล้วพี่ก็วิ่งออกมาไปเรียกเฟงไง
เอาจริงเหรอ แรงมาก
เลยนะเหมือนมีคนกดท้องอยู่เลย
เอ้ย
แรงแล้วนะ
ว่าวางอันนี้ก็เวอร์เกิน
เวอร์ปะ
เวอร์มาก
มันต้องมีในมันต้องมีใน vlog เว้ยเรื่องอะไรเวอร์เวอร์อย่างเงี้ยจริงๆเออ
อ่ะเหรอมันต้องมีเนาะโอเค happy
แบบคนอื่นเขามาแบบอาจจะหายใจแบบในนี้ปวดท้องหน่อยค่ะ
ปวดท้อง ตอนนี้เราอยู่กันที่คุกผีสิงแห่ง Philadelphia ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย